อันนี้เป็นข้อมูลใหม่เออผมไปดูคนหนึ่งนะชื่อว่าดรบรูซโกลเบิร์กดรบรูซโกลเบิร์กนี่แบบว่า ผมไปนั่งตามดูผลงานของเขาโคตรเจ๋งอะคนนี้แบบว่าเป็นหมอฟันแบบเรียนเป็นด็อกเตอร์เลยนะเสร็จแล้วเขาก็มานั่งคิดในโลกนี้ไม่ต้องการหมอฟันอีกแล้วคือเขาอยากจะทำแล้วเขาก็เลยไปสะกดจิตเขาก็เลยแบบ เออคือเรื่องสะกดจิตคุณไม่ต้องรู้สึกว่ามันแปลกนะเรื่อง trance สะกดจิตแต่ถ้าถ้าคนที่ทำเป็นเนี่ยคือจริงๆมันไม่ใช่มันมันก็คือห้วงที่คุณเป็นอยู่แล้วอยากเข้าใจว่าทุกคนส่วนใหญ่เนี่ยสะกดจิตตัวเองอยู่แล้วนะครับทุกคนเวลาคุณนั่งขับรถอย่างเงี้ยขับรถนานๆเนี่ยคุณก็เข้าไปอยู่ในห้วงของคุณนั่นก็คือการสะกดจิตเวลาคุณนั่งนั่งฟังเพลงอะไรที่เวลาหายไปเลยหรือว่าดูทีวีแล้วที่เวลาหายไปเลยเนี่ยก็คือการสะกดจิตเหมือนกัน เพราะฉะนั้นทุกคนอยู่ในห้วงสะกดจิตว่าแต่คนเนี้ยดรบรูซโกลเบิร์กนะฟังจำชื่อดีๆนะดรบรูซโกลเบิร์กเขาอายุมากแล้วน่าจะเกือบแปดสิบแล้วตอนนี้แต่เขาทำเรื่องนี้มานานนะเขาก็สะกดจิตคนมาประมาณเอ่อสะกดจิตคนย้อนระลึกชาติอะประมาณสามหมื่นเจ็ดพัน
อืม
คนนะ อันนี้แค่ระลึกชาติอย่างเดียวนะยังไม่ยังไม่พูดถึงการที่ไปดูอนาคตนะตอนนี้ผมไม่นั่งไล่ดูผลงานเขาแล้วคือคือตอนแรกเนี่ยฟังแล้วดูแบบจริงเปล่าวะแม่งแบบเออโม้เปล่าวะอะไรเงี้ยมันดูแบบแต่ว่าเขามีหลักการมีวิทยาศาสตร์มากแล้วเขาพูดเรื่องของสิ่งที่ผมสอนก็คือ
อืม อืม
quantum physics นะครับ quantum physics แล้วก็แบบ คือเป็นคนมีความรู้อะตอนนี้เริ่มที่จะแบบเอออ่ะลองฟังเขาดู แล้วมีอันหนึ่งที่ที่ที่เขาพูดดีมากเลยก็คือว่าเอ่อผมเรื่องนี้ผมสอนใน quantum jump ด้วยนะก็คือมันในโลกนี้มันมี parallel reality มันมี parallel reality คือมีความจริงหลายแบบตัวคุณเองก็มีมีความจริงหลายเวอร์ชันของคุณนะคือมีความจริงเวอร์ชันที่คุณสำเร็จเวอร์ชันที่คุณไม่สำเร็จเวอร์ชันที่คุณเป็นแบบโคตรเจ๋งราชาเป็น billionaire กับเวอร์ชันที่คุณแบบเป็นพนักงานขับรถหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเขาแบบมีทุกคนมีเวอร์ชันหลายแบบแบบทุกครั้งที่คุณมีความคิดคุณกำลังสร้าง reality อันใหม่ขึ้นมา
อืม
พูดทีนะ ทุกครั้งที่คุณกำลังมีความคิดใหม่ มีมีมีความคิดใหม่งอกออกมาคุณกำลังสร้างความจริงอันใหม่ขึ้นมา
อืม จริง
แปลว่าถ้าคุณสวมแล้วเชื่อความจริงอันนั้นคุณจะได้มันเนี่ยแต่ก่อนผมเคยอยู่ที่นี่นะมิวนิกเยอรมนี มาอยู่ที่นี่ประมาณเป็นน่าจะเดือนกว่าๆแล้วก็มองเห็นอนาคตตัวเองเลยว่า กูไม่รุ่งแน่อยู่ที่นี่
อืม
กูไม่รุ่งแน่กูจะแล้วก็ตอนนั้นประมาณยี่สิบปีที่แล้วแล้วก็ไปดูที่หลายที่นะจะไปดูมิลานมิลานก็อยู่มิลานเป็นเดือนเหมือนกันแล้วก็มองอนาคตตัวเองว่า โหแม่งแบบดูกระแสดูอะไรมันไม่น่าจะ work ไปอยู่อะไรมิลานแล้วไปอยู่ปารีสนะปารีสก็เหมือนกัน เลยตอนลองไปอยู่เมืองไทยบ้าง เฮ้ยทำไมทุกอย่างมันลงตัว
อืม
ทุกอย่างมันไปได้สวยทุกอย่างมัน คือคุณรู้ไหมว่าอ่ะที่ดรบรูซโกลเบิร์กบอกว่า คุณอะฮะคุณมีหาอนาคตนะแต่ละคนมีอนาคต infinite นะคือแบบความเป็นไปได้มีเยอะไปหมดเลยแต่มีอนาคตประมาณห้าอย่างอ่ะที่มันแบบ
อืม
รวบรวมมาเป็นแบบ stream คล้ายๆห้าอย่างหลักๆนะที่คุณที่ทุกคนจะเลือกได้โอเคป่ะทุกคนจะมีความความอนาคตห้าอย่างละนี่คือเรื่องนี้ผมแบบ ศึกษาแล้วอืมใช่จริงๆแล้วเวลาคุณคือดรบรูซโกลเบิร์กเนี่ยเขาจะ เวลาสะกดจิตเขาจะสะกดจิตคน บางทีบางทีเพื่อแก้ปัญหาอะไรบางอย่างเขาจะย้อนย้อนอดีตไปไงแต่ว่าเขาบอกไม่ค่อยได้ผลหรอกไอการย้อนอดีตอ่ะเออตัวเขาบอกเขาจะแนะนำให้ทำสะกดจิตแบบที่เอ่อจินตนาการอนาคตแบบที่ผมสอนอยู่เขาเรียก
อืม ไม่ work
super conscious mind tap
อืม
พี่โคตรชอบเลยคำนี้ซึ่งซึ่งผมสอนอยู่แล้วไงคำนี้ super conscious mind tap เขาบอกว่าส่วนใหญ่การที่เขาระลึกสอนคนระลึกชาติเนี่ยสามหมื่นเจ็ดเขาสอนระลึกชาติสะกดจิตระลึกชาติมา สามหมื่นเจ็ดพัน ครั้งแล้วนะบางคนแบบไปถึงอียิปต์ไปถึงแบบยุคอะไรวิกตอเรียนของอังกฤษ บางคนเป็นคนจนในลอนดอนอะไรเงี้ยมันก็มีแต่เขาบอกว่า ระลึกชาติมันไม่ค่อยได้ผลหรอกจริงๆ
จริง
แต่ว่าที่ได้ผลจริงๆคือ create future สร้างอนาคตแล้วเขาก็ช่วยคนที่แบบให้สร้างอนาคตของเขาเองนะครับซึ่งเรื่องนี้เอ่อเขาใช้คำว่า
อืม
super conscious mind tap ก็คือจิตเหนือสำนึก
อืม
จิตเหนือสำนึกซึ่งพี่สอนอยู่แล้ว
ใช่ใช่
แล้วก็เอ่อ วันนี้อยากจะให้ให้ไอเดียกับพวกคุณนะก็คือหลักการอันหนึ่งก็คือว่านี่ขนาดคนที่สะกดจิตคนนะย้อนเอ่อเรื่องเรื่องเรื่อง เอ่อย้อนชาติระลึกชาติเงี้ย เรื่องระลึกชาติจริงๆอันนี้ผม แต่ส่วนตัวนะศึกษามาเยอะแล้วเชื่อมากว่าเราเราเรามีเรามีชาติก่อนๆคือฝรั่งมันเกือบทำเรื่องนี้เป็นวิจัยวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องนี้เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ
อืม อืม
เป็นเรื่องเป็นราวแล้วเขาไอ้ดรบรูซโกลเบิร์กเนี่ยพูดถึงบอกว่าเราแต่ละคนได้อยู่มาเป็นพันชาติแล้วอย่างต่ำซึ่งเป็นอะไรที่ไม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 ่ค่อยจะ เรียกว่าเป็น performance ที่ต่ำมากหมายความว่าคนที่เหตุผลที่ต้องกลับมาย้ายมากลับกับเรื่อยๆเนี่ยก็คือมาเรียนรู้มาแบบไม่คล้ายคล้ายๆอันนี้ผมก็ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยจะเชื่อเท่าไหร่นะนี่ก็แบบว่าแล้วแต่คนคิดนะแต่ผมชีวิตของผมคิดว่าเราเรามาเกิดเพื่อที่จะมี joy เพื่อที่จะสนุกสนานเพื่อจะมี
อืม
experience มีมีประสบการณ์อะไรมันๆกับชีวิต
อืม
ไม่ได้เกิดมาชดใช้กรรมอะไรทั้งสิ้นเราเกิดมาเพื่อที่จะ
ใช่
enjoy ชีวิตแล้วก็สร้างใช่เกิดมาเพื่อสร้างนะครับทุกคนถ้าเราไม่มีความเป้าหมายในชีวิตอะถ้าเราไม่มีความจุดประสงค์เป้าหมายมันจะทำให้คุณเนี่ยไม่อยากจะไม่มีแรงกับชีวิตอะคือมนุษย์มันได้มนุษย์ทุกคนได้แรงหรือพลังงานจากเป้าหมายของเขา
มาสร้าง อืม อืม จริง
นะจากเป้าหมายของเขาจากการที่มีจินตนาการถึงอนาคตที่มันมีสดใสจินตนาการถึงอนาคตที
ที่ต้องการแบบนั้นเวอร์ชัน the best อืม
่ ใช่ใช่ ใช่ถ้าคุณไม่ได้ตั้งไม่ได้มีส่วนสร้างในการไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองได้สร้างอนาคตเองได้นะคุณจะไม่มีความอยากจะอยู่ต่อ
อืม ใช่ค่ะ
นี่เป็นเหตุผลนะที่ผมไม่เห็นด้วยกับหลักการของการที่ว่าเวลาคนสอนเรื่องของการว่าเออไม่อยากจะกลับมาเกิดแล้วเนี่ยเขาสอนไม่ได้สอนถูกต้องนะ
อืม ใช่ใช่
คุณจะเข้าใจผิดแล้วนะจริงๆโอเคนะ เอ่อถ้าเกิดคุณมีเป้าหมายแบบนั้นแปลว่าเราต้องท่องจำชาตินี้ให้แม่งเจ๋งที่สุด
ใช่
จริงไหมคุณเข้าใจป่ะ
เป็น ที่สุดแล้วของจิตวิญญาณทั้งที่เกิดมาทั้งหมด
ใช่ ใช่จริงๆเอ่อดรบรูซโกลเบิร์กก็อย่าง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 คนอย่างประเภทเอ่อพระพุทธเจ้าพระเยซูคริสต์เขาไม่ได้กลับเขาไม่ได้ต้องกลับเกิดแล้วไงเขาบางคนก็เลือกที่จะไปแบบอ่าอย่างโอ้โหมันเขาพูดเป็นเรื่องเป็นราวแล้วนะมี astral plane มีแบบมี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 หลาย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 ชั้นน่ะของการนั้นแล้วก็บอกว่าบางคนเป็นแบบเหมือนพระพุทธเจ้าก็อยู่เป็น คือถึงเมื่อไม่ได้กลับมาเกิดแต่เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนมีคำสอนที่ยังมีอยู่อยู่ใช่ไหมแต่ประเด็นก็คือว่าเราสามารถเลือกอนาคตคุณเองได้และคุณจะไม่มีทางนะไม่มีทางที่จะอินกับชีวิตไม่มีทางที่จะ สนุกกับชีวิตถ้าคุณไม่มีเป้าหมายกับชีวิตนี้
ใช่
เพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับแล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆให้คุณตลอดเวลาแล้วเราเจอกันนะครับผมบัณฑิต อึ้งรังษีสวัสดีครับ